ก่อนหมู่ก่อนนั่นน่ะ
โอ้ตกน้ำไปแล้วเดี๋ยวหมูปิ้ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันมันถือของแท้นำเขาจักทีเด้ถือแต่ของปลอม
อืม
ถูก
หลาย
แต่ของปลอมแล้วก็จมมานี่
แต่ของปลอม
อืม
ถ้าหนึ่งอิ่มแล้วถ้าหนึ่งบ่ทันเหยียดอยู่นะต้อม
อืมกระเป๋าก่อน
มีบวงบ่เอ้า
อืม
วิดออกวิดออก
เก็บไปช้อนในช้อนตักครับ
เดี๋ยวมันก็แห้งไปเออ
นั่นแหละ
เอาช้อนวิดออกเออ
ช้อนเออ
นี่เรากูไปต่างประเทศบ่ได้เรากูขีบแต่เกี่ยวบ่เป็น
จากเล็ก
อืม
ไปใส่จีน
เอาอันนี้ต้อม
ขอบคุณค่ะ
เออไป
สุกเบิดแล้วแหละสุกหลายเป็นเป่า
ข้อย
ต้องสุก
เท่าลายหิหมอย
ข้อยก็ไปไหนบ่ได้ดอกข้อยสิโลดา
สุกแล้วเอาใส่อีกนะ
อืม
ผักก็มีนะเอาไปเอาผักนะ
ข้อยก็สิอยู่แต่ในไร่ในนา
ก็เท่านั้นแหละ
อืม
มีอะไรดี
แล้วข้อยก็บ่ได้ผัวอีกดอกข้อยซังผัวยังสาวอยู่
เอายายนกน้อยบอกอยู่ตัว
อืม
นี่ถ้าอิงอิงเอาเอาขูดขูดหลายตรงนี้มันสิออกแล้วมันสิติดกระทะ
ยายนกน้อยก็ยังบอกว่าบ่ลืมผัวเก่านี่
อืม
ยายนกน้อยบอกว่า ถ้าเกิดว่าอยากตกนรกอีกจะเอาโลดขุมที่สองแล้วว่ะ
อืม
ใส่ใส่ใส่หมูกรอบผักใส่แล้วเลย
อะไร
เอาช้อนตักใส่เล็ก
เออรู้รู้สึกว่ารอบนี้หมูเหลืองสุกไว้ว่ะ
ๆอืมเอาช้อนตักใส่หมูกรอบอะช่วยกิน
เอากระดาษทิชชู่มาดู
อืมรอกินรอเออเออตักใส่
อยู่ไหนวะ
หมอนทอง
เลย
แม่จะเฝ้าเดี๋ยวเขาจะเช็ดน้ำออกก่อน
แซ่บบ่แซ่บบ่
ว่าแต่ขีบนี่นะมันขีบแม่งมันขีบติดปับติดปับเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ต้องฝึกมาแต่เล็กๆแล้วเด็กมาแล้ว
แซ่บบ่ทางนู้นแซ่บบ่หมูกระทะนั่น
โอ้แซ่บมากเลย
โชว์ดูโชว์ให้พี่น้องดูดู พี่น้องกี่ได้กินน้ำเออ
ทำพูบๆคือเขาในแม่ติ๊ก
ทำไม่ทันเลย
พี่น้องกี่ได้กินน้ำนั่นขีบกุ้งตัวใหญ่ๆโชว์ดู
เก็บเหรอคนไหนเก็บเป็น
เออ โอ้นนกุ้งตัวใหญ่ๆ สดๆแซ่บๆโอ้ย
ถ้าแม่เก็บบ่เป็นมันจะกินเป็น
เดือดบุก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 หอมหอมห่วยห่วยผู้เลวหมูกระทะ
สังเกตเล่าสิให้เฮ็ด
แม่ลูกคือนางไกลแท้
บ่สังเกตเล่าสิเฮ็ดให้
นี่ อันนี้ต้องใส่แล้วตักขึ้นมาอ่ะ
นางยื้อไปยื้อมาปฏิดากออกนี่
มามา
เว้ยดากออกยันไปถึงเสาเลยเด้อจิบอก
เอา ช้อนที่เดียว อ่ะเอาจะเอาอะไรใส่
เอาผัก
เอาผัก
เอาพอแล้วยายแก้วคีบหมูนี่กินให้มันเบิดนี่
เอาเออแล้วก็เอาเห็ดใส่แล้วก็เอาน้ำใส่พอ
จังค่อย นี่
ใส่เลย
อืม
เออ กินไป
อืม
ยังไงเดี๋ยวนี้
แมงวัน
กินกินมีให้กินกินเข้าไป นานๆกินทีหมูกระทะ
อืม
กินหลายๆโลดต้อม กินหลายๆ ขอให้เจ้าภาพจงเจร
อืม
ิญ
บ่ให้คิดเอาดอกให้ไปทำงานเอา
ทำงานก็เริ่มเบิดแรงแล้วล่ะ
เออ พยายามทำไว้ท่านบ่หมดแรง
อิ่มอิ่มอิ่มให้ทั่วถึงอิ่มให้ทั่วถึง
คันหมดแรงยามใดก็หมดเงินยามนั้นแล้ว
แต่แกอัน
ก็เศร้ากินยามนั่นเนาะ
แม่น
เคยตัดยาแบกใหญ่ๆยังแบกบ่ไหวเนาะเดี๋ยวนี้แหม
อืมตั้งแต่กี้บ่เคยจิ้มฟันได้จิ้มเหงือก.
มันได้